ถามหากันมาเยอะนักสายขนส่งใช่ไหมจ๊ะน้องบินจัดมาให้แล้วกับ D-Max ตู้ทึบเครื่อง หนึ่งจุดเก้า คันนี้บอกเลยฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนแค่เดือนละ เจ็ดพัน เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นได้เลยไปบ้างติดตามน้องบินมาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่ๆค่ะวันนี้มาเจอกับน้องบินเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำรถเข้าใหม่มาให้ชมกันอีกเช่นเคย เห็นพี่ๆถามหากันเข้ามาเยอะนะคะ ในส่วนของ D-Max ตู้ทึบวันนี้ก็จัดมาให้แล้วคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์สามหมื่นเท่านั้น ฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนแค่เดือนละ เจ็ดพัน เท่านั้นเอง มาชมกันเลยได้อะไรไปบ้างในส่วนของคันนี้นะคะ กระจังด้านหน้าค่ะ เรียกว่าโฉมหน้าพลิกโลกเขี้ยวสั้นเท่ๆ เอาใจมาพร้อมโลโก้อีซูซุสีมาพร้อมโลโก้อีซูซุแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของดวงไฟด้านหน้าคันนี้นะคะ เป็นดวงไฟฮาโลเจน โคมไฟใสแจ๋วเหมือนเด็ก สิบแปด เลยจ้าพี่จ๋ามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ยางคันนี้น้องบินเปลี่ยนมาให้แล้วทั้ง สี่ เส้นเป็นยางใหม่ร่องลึกดอกชาร์จใช้งานกันได้เลยยาวๆ ที่สำคัญคันนี้ใส่ล้อแม็กให้ด้วยค่ะพี่ๆคะถูกใจวัยรุ่นแน่นอนเป็นล้อแม็ก SSR ใส่ให้ทั้ง สี่ ล้อเรียบร้อยนะจ๊ะอ่ะในส่วนของด้านข้างตัวรถคันบ้างนะคะคันนี้มีในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมติดมาให้นะพี่ๆนะ กระจกมองข้างค่ะสีเดียวกับตัวรถเลยสภาพภายนอกบอกเลยไม่มีตำหนิคิ้วกันสาดนี่ติดมาให้ทั้งสองด้าน มือจับนะคะเป็นสีดำด้านจ้ะพี่ๆจ๋าอ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของอาร์คแผงประตูกันนะคะ ขอบยางสภาพไม่มีขาดเลยพี่ไม่มีสึกหรอ แผงประตูนี่อาร์คกลมนะคะ คมชัดเลยพี่ๆจ๋ารถไม่เคยผ่านการชนนะคะ อาร์คแท้เดิมสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ สีนี้เป็นสีใหม่ของ D-Max นะพี่เนาะเรียกว่าสีเทาแลมโบนั่นเองนะคะ นี่ในส่วนของยางหลังนี่ เห็นไหมยางใหม่เช่นกันนะคะล้อแม็กใส่ให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของตู้ค่ะพี่ๆคะเป็นตู้ใหม่แกะกล่องความสูงตู้มาตรฐานอยู่ที่สองเมตรสิบมาตรฐานขนส่งทั่วไปเลย ที่สำคัญจดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยพร้อมวิ่งงานกันไปเลยจ้ะพี่จ๋ามาดูในส่วนของบันท้ายด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้มาพร้อมกับไฟท้ายดวงโตๆสวยๆเลย สติกเกอร์นะคะ ISUZU D-MAX ตรงรุ่นนะคะ เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะพี่น้องคันนี้นะคะ นี่ให้ดูตู้ภายในกันหน่อยนะจ๊ะ ภายในนะคะของตู้ก็บุด้วยไม้กระดานอัดอย่างดีเลยพี่ใหม่เอี่ยมจริงๆนะจ๊ะ ใช้งานกันไปเลยยาวๆเนาะพี่เนาะแม็กไลเนอร์สภาพสวยๆนะจ๊ะอ่ะคันนี้แต่งเหล็กค้ำหลบป้ายให้เรียบร้อยนะพี่ๆนะ ที่สำคัญคันนี้ท่อเดิมนะ ใครที่สนใจนะคะอยากได้ต่อท่อซิ่งนะพี่นะเอาไปแต่งเองข้างนอกก็ได้นะอ่ะดูในส่วนของ detail ด้านข้างตัวรถกันบอกน้องบินบอกแล้ว ที่ร้านรับประกันให้เลยพี่นะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างรถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อดัดแปลงสวมซากไม่กรอไมล์ด้วยพี่รับประกันในส่วนของไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะกระจกแท้เดิมนะคะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่ทุกบานเลย อ่ะดูในส่วนของภายในคันนี้กันบ้างค่ะ คันนี้ภายในจะได้เบาะหนังแบบแยกเนาะพี่เนาะนะคะเบาะเต่งตึงไม่มีรอยย่นรอยช้ำรอยฉีกขาดเลยจ้ะพี่จ๋าสวยๆนะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์กระปุกแบบหก สปีดหน้าจอแบบวิทยุนะคะ ใส่แผ่นซีดีได้ ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น เท่านั้นเองนะจ๊ะ อ่า ใครสนใจคันนี้บอกเลยไมล์แท้ไมล์น้อยมากนะพี่นะ ใครสนใจติดต่อหาน้องบินได้บอกเลยให้ฟรีดาวน์จัดเต็ม มาดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันต่อเลยดีกว่านะจ๊ะ คันนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ฝาครอบเครื่องค่ะพี่คะสภาพไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยสภาพสมบูรณ์มากๆนะคะหม้อแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยแผ่นเพจแท้เดิม ไม่ผ่านการต่อการสลับมาแน่นอนนะจ๊ะในส่วนของคานหน้ากันบ้างนะพี่ๆนะคานหน้าตรงดิ่งของแท้เดิมไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดงอ รูกลมคมชัดทุกจุดน็อตแท้เดิมแต้มสีเดิมนะคะ แผงกันความร้อนสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาร์คแท้เดิมขอบยางเดิมทุกอย่างนะคะนี่บอกเลยนะจ๊ะรถสวยคุณภาพเกรด เอ ขนาดนี้รอพี่ๆมาเป็นเจ้าของอยู่ ใครสนใจคันนี้นะคะกับ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม ราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นกับ เก้าพัน เท่านั้น เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น เท่านั้นเองค่ะพี่คะหากสนใจนะคะ จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ อีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโล รับไปเลยบัตรเสรีไทยแฟมิลี่การ์ดฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์จะเต็มขับฟรี เก้าสิบ วันน้องบินก็จัดมาให้และรับไปเลยส่วนลดมูลค่ากว่า ห้าพัน บาท หากพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สอง ห้า วันนี้น้องบินขอตัวลากันไปก่อนนะคะพี่ขาแอบกระซิบหนึ่งอย่ามัวแต่มองรถติดจองแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องบินด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ